ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายน จะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาแบบวงแหวน เล็งมาที่ลัคนาของคุณนะครับ ในช่วงวันที่ 10 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับโดยเฉพาะวันที่ 10 มิถุนายนเป็นไปได้อย่าออกนอกเคหสถาน นะอย่าออกนอกชายคาบ้านนะครับนะโบราณเขาบอกนะครับอย่าไปรับอิทธิพลตรงนี้เป็นไม่ได้ก็อย่าไปดูนะครับ เป็นการรับอิทธิพลลบๆเข้ามาสู่ดวงชะตา ระวังความเป็นไปในต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปัทวะอันตรายต่างๆนะดำเนินการอะไรต่างๆทางการงานก็ต้องระวังผิดพลาดมีปัญหาหรือมีเรื่องจุกจิกได้ นะครับนะขับรถขับลาก็ต้องระวังโดยเฉพาะในวันนั้นคือวันเกิดเหตุสุริยุปราคาแบบวงแหวน สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก่อนชมเนี่ยเป็นไปได้นะครับรบกวนจ่ายค่าครูผมโดยการแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook ของคุณ แชร์คลิปนี้เข้าเพจหรือเข้ากลุ่มนะต่างๆนะครับด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ชาวพิจิกนั้นดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารโคจร ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารจะเข้ากรกฎตั้งแต่2มิถุนาไปอยู่เรือนมรณะถูกพระเสาร์เล็ง โบราณเขาบอกว่าอังคารประเวศศพเสาผิดวิสัยถึงมีลาภสับสูญก็เสียไปถึงลาภนั้นจะได้ก็ไม่ดีเอ่ย ฉะนั้นแล้วดาวประจำตัวประจำสังขารถูกอังคารเล็งแล้วโคจรได้ตำแหน่งต่ำต้อยมากนะครับ นะโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนี่คุณก็ต้องระวังนะระวังติดโควิดได้ง่ายนะระวังสุขภาพก็แล้วกันอย่าไปพูดถึง สิ่งนั้นเลยนะระวังสุขภาพต่างๆนะเซฟตัวเองให้มาก นะครับแล้วก็ ดูแลเนื้อดูแลตัวนะขับรถขับลาต้องระวังเพราะพระเสาร์นั้นเล็งมาที่ดาวประจำตัว เป็นดาวคู่อุบัติเหตุคู่ทะเลาะเบาะแว้งคู่วิวาท นะคือพยายามซอฟชีวิตคือเช่นเดินทางเคยขับรถไวก็ขับช้าลง เคยทำอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆเคยประมาทก็ช้าลง นะครับนะแล้วก็ เคยเป็นคนอารมณ์หุนหันพลันแล่นก็ ช้าลงหน่อยนะครับนะเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บอารมณ์ให้ดีนะครับนะมีโอกาสปะทะกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างมีเหตุการณ์ให้ใส่อารมณ์หรือแม้กระทั่ง นะการวิวาทต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับนะมีเรื่องจุกจิกมีเรื่องทุกข์ใจหรือมีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวลเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับพยายามมองโลกบวกๆคิดบวกๆเข้าไว้ดาวศุกร์ก็เป็นมรณะอีกต่างหาก ฉะนั้น ชาวพิจิก ต้องระวังตรงนี้ให้ดี ถ้าไม่ได้เดินทางนะจะมีการภาวะเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง หมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนกำลังบ้างในช่วงนี้ ช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะครับพยายามคิดบวกหาแรงบวกให้กับตัวเองให้มากนะครับนะเพื่อหนีอิทธิพลดวงดาวตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกในหนึ่ง ดาวอังคาร ที่ถูกพระเสาร์เล็งตรงนี้ นะครับ ติดต่อพบปะเจรจากับผู้ใด อาจจะมีเรื่องให้ปะทะได้ง่าย ระวังความคิดสงวนความคิด นะครับถ้าจะเสนอความคิดเห็นเชิงรุนแรงเชิงลบๆควร เก็บไว้ในใจนะครับควรไม่เสนอคือไม่ต้องเสนอความคิดเห็นเชิงแบบรุนแรงอะนะต้องแบบแนวซอฟๆนะครับนะหน่อยนะไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาได้ง่ายนะครับ ดาวมันยังบอกอีกอย่างหนึ่งว่านะครับระวังทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานญาติสนิทนะครับหรือคนใกล้เนื้อใกล้ตัวหรือมีคนมาแรงใส่แข็งข้อใส่คุณได้ง่าย ชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดหรือความกรอบความคิดบางอย่างที่เคยเป็นไปในช่วงมาก่อนหน้านี้ อาจจะมีการหักเหเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนกรอบความคิดเปลี่ยนมุมมองชีวิตในเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นได้ง่ายด้วย นะครับนะในดวงเป็นไปลักษณะนั้นนะครับระวังสังขารต่างๆนะครับจะชำรุดทรุดโทรมนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับชาวพิจิก ดวงดาวนะครับยังมีดาวพุธกับราหูเล็งลักนะครับมีคาดเล็งเข้ามาด้วยนะครับนะอย่างที่บอกต้นคลิปว่าระวังอุปัทวะอันตรายต่างๆได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานดาวอาทิตย์ไปร่วมราหูเกิดคาดด้วย เรื่องงานทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเน้นผลสำเร็จเป็นทีมอย่าไปเกิดคู่กรณีคู่ความอย่าไปสร้างคู่ขัดแย้ง นะให้ตามน้ำในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็ดวงบอกว่านะครับ ท่านใดที่มี บุตรบริวาร หรือว่ามีญาติอยู่ใกล้ตัวนะระวังทะเลาะเบาะแว้งกับญาติหรือมีเรื่องเดือดร้อนจากญาติพี่น้องนะมีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านหรือเสียเงินไปกับรถกลับบ้านนะครับหรือจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่อยู่ที่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ นะครับดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าระวังมีปากเสียงกับญาติพี่น้องนะครับ ในดวงชะตาบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่หรือย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวหรือเดินทางไกลนะครับมีเหตุการณ์ให้จรลีโดยคาดไม่ถึงนะครับมันแปลอย่างหนึ่งว่าในด้านของการงานท่านใดที่จับงานออนไลน์จับงานต่างประเทศธุรกิจออนไลน์ธุรกิจที่เป็นลักษณะของ ที่มีคนสองคนร่วมกันด้วยนะก็จะเกิดความสำเร็จได้ถ้าเน้นผลสำเร็จเป็นทีม จะมีช่องทางวางแผนในการสร้างรายได้พิเศษมากขึ้นหรือว่าท่านใดมีรายได้พิเศษอยู่แล้วจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับหรือว่ามีความคิดอยากจะผลักดันให้มันดีขึ้นนะมีมุมมองที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงกระบวนการอะไรต่างๆทางการงานด้วย มันยังแปลว่าบางท่านอาจจะมีการย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือซ่อมแซมปรับปรุงออฟฟิศซ่อมแซมปรับปรุงสำนักงานหรือจัดตกแต่งออฟฟิศสำนักงานนะครับ นะหรือปรับถ้าแบบไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยเนี่ยควรหัน โต๊ะทำงานนะ หรือตกแต่งโต๊ะออฟฟิศสำนักงานให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะครับน่าจะแก้เคล็ดดวงชะตาในเรื่องของร้ายๆอะไรต่างๆ ในดวงนะครับในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินก็ยังโคจรอยู่ตรงนี้นะครับได้ปฐมเกณฑ์อยู่นะครับชาวพิจิกนั้นก็ต้องบอกว่าการเงินการทองของคุณก็ยังเป็นไปในทางที่ดีได้ นะครับนะเช่นถ้าขาดเงินก็ต้องมีมุมที่จะได้เงินเข้ามาให้ได้เสียนะถ้ามีเรื่องเสียเงิน ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนราหู นะครับราหูเข้าไปเป็นตำแหน่งตรงนั้นนะครับร่วมเป็นเกิดคาดด้วยนะครับนะฝากไปตรงนั้นฉะนั้นต้องบอกว่ารายจ่ายของคุณจะค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้ถ้ามีแผนที่จะเสียเงินจ่ายเงินไปกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถหลักทรัพย์ที่อยู่ที่อาศัยหรือคนในครอบครัวตรงนั้นก็แก้เคล็ดได้บ้างนะครับอาจจะมีญาติพี่น้องมายืมเงินหรือมีคนใกล้ตัวมาหยิบยืมหรือว่ามาพูดเรื่องเงินทองทองมีเรื่องเกี่ยวพันทางการเงินกับญาตินะครับหรือว่าคนที่เป็นเครือญาติมาปรึกษาในเรื่องของเงินทองทองก็ได้ ดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าระวังสัตว์มีเขี้ยวมีงาขีดข่วนตามร่างกายนะครับช่วงนี้คุณจะใจร้อนมากขึ้น นะครับ คุณยังจะโฟกัสไปในเรื่องของช่องทางรายได้ต่างๆมากขึ้นแล้วเป็นช่วงที่แต่งกับงานมีเหตุแห่งงานให้คุณต้องเล็งต้องตั้งเป้านะครับต้องทำนะครับต้องก่อ นะครับ ไม่มีงานก็จะเกิดงานก็จะคิดเรื่องงานนะครับเดือนนี้ มีโอกาสมีเรื่องเปลี่ยนแปลงบางอย่างเรื่องงานหรือว่ามีการทำงานนอกสถานที่ก็ได้นะครับ หรือท่านใดจับงานออนไลน์หรือทำงานเกี่ยวกับสุขภาพหรือทำงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นไป ได้ในทางที่ดีนะครับ ดาวมันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับลาภผลต่างๆจะเกิดขึ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสมมตินักเสี่ยงนักอะไรนักลงทุนต่างๆนะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนำพาให้เกิดสิ่งที่ดีได้ นะแต่ว่าให้สิ่งที่ต้องระวังให้มากคือการมีปัญหากับเพื่อนสนิทญาติสนิทเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดใกล้ตัวเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะวิวาทขัดแย้งได้นะครับ นะชาวพิจิกต้องระวังหรือถูกจ้องจับผิดจากเพื่อนร่วมงานญาติสนิท คนใกล้ตัว หรือว่าเขามาก้าวก่ายในกิจกรรมส่วนตัวหรือว่ามีคุณจะมีเรื่องจุกจิกใจบางอย่างจากคนใกล้ตัวหรือเพื่อนฝูงญาติสนิท นะหรือเขามาขอให้คุณช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างก็ได้นะครับ นะรวมถึงเพื่อนร่วมงานอย่างที่ผมบอกไป ในด้านของความรักในช่วงนี้นั้นนะครับ ดาวบอกว่ามีโอกาสมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือความรักบางอย่างไม่ค่อยได้ดังใจนะครับหรือว่าท่านใดที่แบบ มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วอาจจะมีการวางแผนทางการงานร่วมกัน หรือว่ามีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำร่วม